You're listening to The Standard Podcast, the eye-opening experience for your ears. The Money Case by The Money Coach. Real money, real people, real problems.
สำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของ New Normal ครับอยากจะเป็นผู้ชนะในเกมหลังโควิด สิบเก้า นะครับโดยเฉพาะ session ที่ทุกคนสนใจมากในตอนนี้ก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวครับที่โดนผลกระทบหนักเหลือเกินนะครับ The Standard ได้จัดงานที่ชื่อว่า The Standard Economic Forum ครับ สิบหก Panel สี่สิบ Speaker ตัวจริงครับไฮไลท์ที่ผมวันนี้อยากจะมาเล่าให้ฟังคือเรื่องของยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวไทยแห่งอนาคตครับเราจะปรับตัวอย่างไรในเมื่อการท่องเที่ยวจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป panel นี้น่าสนใจมากครับได้ สี่ ผู้ทรงคุณวุฒิมาแลกเปลี่ยนกันนะครับตั้งแต่คุณยุทธศักดิ์นะครับซึ่งเป็นผู้ว่าทททครับคนนี้กำหนดนโยบายกำหนดวิสัยทัศน์ของประเทศไทยเลย คนที่สองครับคนนี้เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนนะครับเป็นซูเปอร์ ซี อี โอ ของผมเลยก็คือคุณสุปจีสุธรรมพันธ์นะครับแห่งเครือดุสิตนั่นเองนะครับคนที่สามครับเคยมาออก The Secret Sauce แล้วอีกตอนที่ได้รับความนิยมสูงมากนะครับพี่โจทศพลแบเลเวลจาก Air Asia ครับจะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็วิสัยทัศน์ว่าธุรกิจการบินหลังจากนี้ ธุรกิจการท่องเที่ยวหลังจากนี้จะต้องปรับตัวอย่างไร อีกท่านหนึ่งครับคุณชัยพัฒน์ไพฑูรย์นะครับซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับของ Minor Minor ถือได้ว่าเป็นยักษ์ใหญ่นะครับในเรื่องของการท่องเที่ยว หรือว่าธุรกิจภาคบริการนะครับมีธุรกิจโรงแรมอยู่ในยุโรปเนี่ยใหญ่ต้นๆของโลกเลยทีเดียวสี่ท่านนี้ครับจะมาแชร์วิสัยทัศน์แชร์ประสบการณ์ พร้อมกับพูดถึงโอกาสใหม่ๆของคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ Hospitality หรือการท่องเที่ยวและภาคบริการ ห้ามพลาดจริงๆครับ นอกจากนี้ยังมีไฮไลท์พิเศษอีกมากมายนะครับ ลองไปติดตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ The Standard หรือว่าเว็บไซต์ eventpop dot me งานจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ และพิเศษครับสำหรับผู้ที่ฟังอยู่นะครับ เพียงกรอก promo code The Secret Sauce นะครับตรงตัวหมดเลยครับ The Secret Sauce ติดกันหมดนะครับ รับส่วนลดทันทีครับ สิบเปอร์เซ็นต์ โควต้ามีจำนวนจำกัดนะครับ หมดแล้วหมดเลย promo code The Secret Sauce ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Money Case by The Money Coach พบกับผม โอม โอมศิริ วีระกุล และโค้ชหนุ่มจักรพงษ์ เมษพันธุ์
ซีซั่นสี่ร้อนแรงเหมือนเดิม
เย้
นี่มันรายการการเงินจริงป่าวะนะ
จริงพี่
นะคึกคักมากคึกคักมากนะฮะเพราะว่าเราอัดอั้นตันใจ
เออครับพี่ ครับ
จากการที่เรา work from home
อืม
นะฮะเราได้มาเจอกันได้มาอัดรายการกันก็มีความสุข
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นประจำนะฮะกับนะซีซั่นสี่นี้นะครับเราจะหยิบคำถามนะแล้วก็ตอบคำถามหยิบเรื่องราวดีๆ
ครับ ครับ
ทั้งบวกและลบ
ครับผม
นะครับในช่วงวิกฤตโควิด
อา ถูกต้อง
มาเสริมสร้างกำลังใจมาไขหนทาง
ครับพี่ ครับ อืม ไอ้เสริมสร้างเนี่ยไม่ใช่คุณผู้ฟังอย่างเดียวนะเสริมสร้างผมด้วย
ครับ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเองด้วย
<laughs>
นะเออเออเออช่วงนี้หนักกันทุกๆคน
ครับอืม ครับพี่
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นในแต่ละตอนเราก็จะมีเรื่องราวและคำถามมาชวนคุยกัน
อืมครับ ครับ
นะฮะ
อืม
วันนี้เป็นไงบ้างครับโอมเรื่องราวสดใสร่าเริงปิ๊งปังอย่างไร
อย่าเรียกว่าสดใสปิ๊งปังดีกว่า
ครับผม
หนักครับผม
หนักหนักนี่คือดีใจแบบหนักหนัก <laughs> ดีใจอย่างหนักนะ
<laughs> อย่างหนักเลยครับผม อย่างหนักเลยครับ
โอ้
เออ
โอ้ไปทำอะไรมาช่วงปิดซีซั่นมา
<laughs> เออ ใช่ครับ ดู ดูดีดเป็นพิเศษนะพี่
โอ้คิดถึงคุณผู้ฟังไม่มีอะไร
เออ ครับ ครับครับพี่
ครับผม
อา
มันเป็นเรื่องของใครยังไงครับ
ก็ชื่อตอนก่อนนะครับเป็นชื่อตอนชื่อว่าเงินเดือนหลักแสนกับหนี้คอนโด
ครับ
สิบแปด ล้าน
สิบแปดโอ้เท่าสมัยพี่เป็นหนี้เลยนะสิบแปดล้าน
<laughs>
เงินเดือนหลักแสน
ครับ
นี่อันนี้ท่อนนี้ดีเลยนะ
ดี ดี ดีครับ
แล้วก็เป็นหนี้สิบแปดล้านเหรอ
ใช่ครับ
โอ้นี่คอนโด
ครับผม
โอ้โห
อืม
กี่ห้องละนั่นน่ะ
เนี่ยมีคำถามด้วยว่าปล่อยให้ยึดหรือสู้ต่อดีโอ้โฮ
อือหื ออันนี้นะครับ
ครับ
คำถามรู้เลยว่าหลังพิงฝาละนะ
ครับผมอืม
เรื่องราวมันเป็นยังไงครับ
เรื่องราวก็เป็น เอ่อ ของพี่ผู้ชายคนหนึ่งครับก็เขียนจดหมายเข้ามาหาโค้ชหนุ่มเนี่ยแหละครับ
ครับผม ฮะ
แล้วก็บอกเลยว่า เอ่อ ตอนเนี้ยผมจริงๆผมทำงานประจำนะครับ มีเงินเดือนประมาณแสนนิดๆ แล้วย้อนกลับไปปลายปี สองพันสิบแปด
เออ
มีผู้หวังดี
ฮะ
ผู้นั้นชื่อว่าเอเจนต์ <laughs> เอเจนต์
อ๋อ เอเจนต์มาบอกบุญ
ครับ
ครับผม
เอเจนต์มาบอกว่าเนี่ยมีคอนโดน่าลงทุนแถวพัทยา
อ๋อ
ปล่อยเช่าให้นักท่องเที่ยวได้นะ
นั่นไง
ทำราคาดีมาก
นั่นไง
มีอยู่ห้าห้องเหมาะเหมาะ
โอ้เฮ้ยซื้อกันยกล็อตอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าวซื้อเป็นแพ็กเกจพี่เดี๋ยวนี้
ห้าห้อง
ห้าห้อง
น้องครับพี่บอกตรงๆ
อืม อืม
ห้องสองห้องอ่ะ
ครับ
อันนั้นทำเป็นอาชีพเสริม
อา
ระดับนักลงทุน
ครับผม
ห้าอัพ
นี่
นี่
<laughs> ชอบ
จัดไปเลยเหรอ
ชอบน้ำเสียงจริงๆเลย ก็ห้าห้องจัดไปมูลค่ารวมไปกว่า
<laughs> เออ
สิบแปด ล้าน
อือหือ
สิบแปด ล้านเนี่ยถ้าตีก็กลมๆก็ตกห้องละประมาณ สาม ล้านกว่าๆได้มั้งพี่เออใช่
สามล้านกว่านะ โห
ผ่อนเนี่ยประมาณเดือนละ หนึ่งแสน
อือหือ
ขึ้นมาเท่าแบบรายได้เงินเดือนเลยนะ
เออโอ้โห
เออ แถมไม่พอครับพี่เขาบอกว่ามีภาระผ่อนหนี้บัตรเครดิต แล้วก็มีค่าใช้จ่ายประจำเดือนอีกประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น ต่อเดือน
อือหือ
นั่นแหละครับพี่
ก็แสดงว่าตอนที่เอเจนต์มานำเสนอเนี่ยก็เรียกว่าอาจจะมีผู้เช่ามาช่วยแบกภาระ
ครับ ครับ ใช่ ยัง โฟลว์ อยู่
โอ้เอาเอาเอา
ใช่ครับ แต่พอมาเจอวิกฤตโควิดเนี่ย รายได้เดือนมีนาก็คือช่วงเนี่ยต้นปีที่ผ่านมาลดฮวบเลย
ครับ
เดือนเมษาเคอร์ฟิวไม่ต้องพูดถึงเลยครับว่าเดือนพฤษภามีคน booking แค่คืนเดียว เป็นคืนนะครับพี่
โอ้
<laughs> นี่กลายว่าเปิดเป็นคืนนะ ปกติก็น่าจะปล่อยเป็นเดือน
โอ้โห
อืม นะครับ แล้วก็มองแล้วอนาคตก็คือตลาดนักท่องเที่ยวคงแบบ
อือหื
หดตัวแน่นอน
อ
ความเสี่ยงวันนั้นคือไม่รู้ว่าจะโดน lay off ด้วยหรือเปล่า มีความเครียดแต่ยังสู้
ครับ
เลย <chuckles> เข้ามาถามโค้ชหนุ่มว่า
ฮะ
ควรทำยังไงดีครับ
โอ้
เออ อะไรอย่างงี้
อันนี้ที่มีห้าห้องเนี่ยเนาะ
อืม
มี booking อยู่แค่คืนเดียว
ครับ
เนาะเข้าใจว่าห้าห้องเนี่ยน่าจะทำเป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆ Airbnb หรือเปล่าเนาะที่ที่ปล่อยเช่ากับนักท่องเที่ยวนะตลาดนักท่องเที่ยว
อาๆๆครับ
เอ่อเอาจริงๆนะครับคนลงทุนเนี่ยฝากเตือนไว้นิดนึงเพราะว่าบางคน มีเวลามีบางคนมาชวนเราเนี่ยเราจะรู้สึกดีนะโอ้มาทำคอนโดให้เช่าตลาดนักท่องเที่ยว
ครับ
แต่ละคืนคืนหนึ่งทำเงินได้เยอะกว่าแบบที่เป็นที่พักอาศัย
อา ครับ
สมมติพี่ให้เช่าคนคนหนึ่งเขาทำสัญญาเช่าหนึ่งปีแล้วก็เป็นห้องพักของเขาเนี่ย
ครับ
กับแบบที่พี่ใช้หมุนเวียนคืนหนึ่งสองคืนอย่างเงี้ยรายได้ต่อต่อคืนเนี่ยมันสูงกว่า
อาๆ ครับ
เมื่อเฉลี่ยกันแล้วก็ถือว่ามากกว่า
อืม
แต่เวลาที่มันเกิดปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยมันเกลี้ยงเลยนะ
ครับ
มันเกลี้ยงแล้วก็หนักเพราะฉะนั้นมันมีข้อดีข้อเสียไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อดีอย่างเดียวอย่าไปมองแต่รายได้อย่างเดียวนะ
ครับ
นะฮะเอ่อสถานการณ์ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหอย่าเรียกว่าหนักโคตรหนัก
ครับ
นะเพราะมันไม่ใช่แค่
อืม
เอ่อตัวคอนโดที่ต้องจ่ายเนาะมันกลายเป็นว่าที่บอกว่าภาระหนี้
ครับ
จากบัตรเนี่ยสี่ห้าหมื่นพี่คิดว่าเขาอาจจะใช้บัตรในการหมุนเวียนกินใช้เติมน้ำมันซื้อของเข้าบ้านอะไรต่างๆพวกนี้ด้วยนะ
อืม ๆ ๆ ครับ
โอ้โหสถานการณ์นี้หนักมากครับ
อืม
อ่าแต่มุมนึงที่อยากจะชวนคิดก่อนก็คือ ไม่อยากให้เราใช้วิธีแบบ รีบไปล้มกระดานน่ะเนาะแล้วก็อยากจะให้ลองพยายามทรายโดยการเจรจาดูก่อน
ครับ
นะฮะอันเนี้ยแวบๆหนึ่งที่ขึ้นมาในในในความคิดพี่คืออะไรรู้ไหมพี่กลัวจังเลยว่าไอ้ราคาจริงๆของคอนโดเนี้ย
มันจะไม่ใช่
มันจะไม่ได้ด้วย
อืม
นะเพราะฉะนั้นอันนี้เราไม่รู้ข้อมูลแต่ว่าพี่ส่งกระแสจิตและภาวนาไปว่า
ครับ
ราคาคอนโดคุณจะประมาณสามล้านห้าจริงๆนะ
อืม
เพราะว่าถ้าไม่ใช่ราคานี้เนี่ยคุณปล่อยขายทิ้งก็ไม่ได้
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาของมันเป็นราคาสามล้านกว่าบาทจริงๆ
ครับ
ในตลาดยอมรับที่ราคานี้จริงๆ
อืม
วิธีแก้ที่เราอยากจะชวนคิดก็คืออาจจะยืดระยะเวลาปัญหาตรงนี้ออกไปสักนิดนึง
ครับ
นะแล้วหลังจากพ้นวิกฤตตรงนี้เราอาจจะทำการขาย
อืม
นะครับโทรหาเอเจนต์คนเมื่อกี้ครับยังมีเบอร์เขาอยู่หรือเปล่า
ครับ เออ
นะฮะอาจจะลองมาเรียกพูดคุยนิดนึง
ครับ
ระยะเวลาตรงกลางตรงนี้ที่เราบอกว่าให้เจรจาหรือปรับแก้ยืดระยะเวลาเนี่ยวิธีทำก็คือ เอ่อทั้งห้า ห้าที่เนี่ยน่าจะทำ สัญญากับธนาคารมากกว่าหนึ่งธนาคาร
ครับ อืม
พี่คิดว่าธนาคารเดียวเขาคงไม่ปล่อย
ครับ
ในใจงานนี้มีอย่างต่ำสองถึงสาม
อืม
นะสิ่งที่ต้องรีบทำก็คือการเข้าไปเจรจาเพื่อขอพักการชำระ
ครับ
ถ้าที่ไหนให้หกได้ไปหกเลย
อืม
นะสภาวะการแบบนี้ไม่สั้นแน่ๆ
ครับผม
แล้วทำไมให้หกเพราะว่า โอ้โหมันไม่ใช่ของที่จะขายทิ้งกันง่ายๆนะฮะไม่ของเนี่ยมันยืดไปหกเลย
อืม ถูกต้อง ครับ
ยืดไปหกนี่คือไม้แรก
ครับ
นะครับแล้วในขณะนี้ก็อาจจะลองหาขายแบบลดราคาเอาเอาทรัพย์ออกไปบางตัวเพื่อให้เราพอไหวอาจจะไม่ต้องขายทั้งหมดห้าตัว
อืม ครับ ครับ
เนอะอาจจะต้องดูราคาว่าลดลงไปตรงไหนแล้วเราไม่เจ็บตัวมาก
อืม
แต่ได้ปล่อยหนี้ออกไปสามล้านสามล้านอาจจะเหลือสุดท้ายอาจจะเหลือสักสองห้องแล้วทำให้เรา control ได้ก็ได้
ครับ
นะครับอันนี้พี่ไม่แน่ใจ ตั้งก่อนว่าจะพักชำระสักหกเดือน
อืม
สมมุติว่าผ่านไปหกเดือนปุ๊บ
ครับ
อ้าวเฮ้ยทุกอย่างกลับมาดีแต่ก็ยังขายออกไม่ได้ปล่อยออกไม่ได้ทีนี้สิ่งที่อยากให้ทำต่อคือเดินเข้าไปเจรจาเป็นกรณีพิเศษ
อืม ครับ
ว่าอยากจะขอปรับการจ่ายได้ไหม
อืม
เรากำลังประสบปัญหาอย่างมากนะก็อาจจะอ้างเรื่องรายได้ไปก็ได้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็
อืม
อาจจะขอปรับจ่ายเป็นแบบขั้นบันได
อืม
หรืออะไรต่างๆว่ายืดอีกสักสามเดือนหกเดือนว่าขอจ่ายต่ำแล้วก็ปรับขั้นบันไดในปีหลังๆอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าการเจรจาอะไรเป็นกรณีพิเศษเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเจ้าของเรื่องว่าจะมีความพยายามในการเข้าไปนำเสนอปัญหาแค่ไหน
ครับ อา ครับ อืม
เพราะว่าอยู่ดีธนาคารเขาจะปูพรมให้ทุกคนไม่ได้เอาเลยทุกคนหยุดหกเดือนอะไรนะไม่ไหวอย่างนั้นเหรอ
อืม
เอาเป็นขั้นบันไดไปอีกต่อหนึ่งไหม
อืม
เคยส่ง หมื่นแปดพัน ใช่ไหมไม่ไหวไม่เป็นไรพี่ให้เดือนละ สี่พันห้าร้อย ไปเลยไม่มีหรอก
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเดินเข้าไปแล้วก็ไปเจรจาหาจุดที่เราสามารถผ่านปัญหาไปได้
ครับ อืม
นะฉะนั้น step แรกนะตีรวมกับเขาไปก่อน
อืม
เขาธนาคารมีมาตรการเยียวยาอะไรใช้สิทธิ์ซะก่อนเลย
ครับ
แล้วก็ไปให้ยาวที่สุด
อืม
นะจากนั้นทยอยขาย
ครับ
ระหว่างทางรอดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามีนะปัญหาขึ้นมาเกิดขายไม่ได้อาจจะต้องบุกธนาคารแล้วคุยเป็นกรณีพิเศษ
อืม
นะครับไอ้ประเภททิ้งเลยเนี่ยขอให้เป็นไม้สุดท้ายเถอะ
อืม
เนาะ
ครับ
เออพี่ชอบวิธีการแก้ปัญหาตรงๆแบบคนที่อยากจะพยายามแก้ปัญหาแสดงให้เขาเห็นว่าเราอยากแก้ปัญหานี้น่าจะดีที่สุด
อา ครับ อืม
นะครับ
ครับผม
เออ
อืม
เรื่องนี้เนี่ยคุณต้องอาจจะต้องปรึกษากับคนที่มีประสบการณ์นะครับคอนโดหนึ่งร้อยห้องอยู่ในมือ
ครับ โอ้โฮ <laughs> เฮ้ย
ครับผมโอมสิริครับ
พี่เทปที่แล้วยัง แปด อยู่เลย <laughs> เออ
<laughs> มันโตเร็วนะ
ตัวเร็วตัวเร็วเร็วครับ
โตเร็วเนี่ยนะพี่โอมก็จะคอยเก็บจากคนที่เนี่ยฮะผ่อนไม่ไหวอย่างเงี้ยนะครับผม
ครับอานะครับเก็บ ๆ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  ไปเรื่อยๆเออ
ครับผมเออ
ครับผมนี่ ใช่ โอ้โฮ แต่แบบตอนอ่านเคสนี้ ก็ โอ้โฮ มึน มึนเหมือนกันพี่ คือมันเล่นแบบค่าผ่อนเนี่ยขึ้นมาเท่ารายได้เราเลย
อืม
แล้วยังไม่รวมกับค่าใช้จ่ายอีก
ใช่ เออ
เออ อะไรอย่างเงี้ย
คือพี่เตือนได้ไหมอะ <laughs> เตือนทุกคนแล้วว่าเฮ้ยเราเราเงินเดือนแสนหนึ่งก็จริงอะแต่ไม่ใช่ว่าเราจะมาผ่อนคอนโดแสนหนึ่งเนาะ
ครับ อืม
แล้วเราไม่กินอย่างอื่นเหรอ
อืม
เนะวิธีคิดของการลงทุนเนี่ยที่มันปลอดภัยที่สุดคือต้องคิดถึงต้องใช้งี้
ครับ
ต้องคิดถึงวันโลกแตกไว้
อา
วันที่โลกแตกเหมือนวันเนี้ย
ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นคนที่เวลาลงทุนคิดถึงผลตอบแทนก่อน มักจะมีความสูญเสียแบบนี้เสมอ
อืม
คนที่ลงทุนแล้วประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับมักจะดูเรื่องของความเสี่ยงที่ตัวเองจะเจอก่อนเสมอ
ครับ ครับ
นะครับถ้าเป็นฟุตบอลเนี่ยนะครับเราจะเล่นแผงหลังห้าตัว
โอ้โฮแน่นปึกครับ
นะฮะ เล่นเกมรับให้แน่นไว้
อา
นะครับเอากลางมาหนึ่งตัวมายืนอยู่หน้าแผงหลังอีกตัว
คอยกวาด คอยกวาด <laughs> เออเออ
โอ้เป็นทฤษฎีปักปักเดอะบัสเลย เนอะก็คือเราต้องเรียกว่ามองว่าถ้าเกิดความสูญเสียขึ้นมา
ครับ
เรารับมือมันไหวหรือเปล่า
อืม
อย่างคอนโดห้าห้อง
ครับ
นะจริงๆถ้าถ้าเป็นมุมพี่เนี่ยพี่จะตั้งโจทย์ง่ายๆแค่ว่าเกิดมันหายคนเช่าหายไปสักครึ่งหนึ่งอะ
อา
เราอยู่ไหวหรือเปล่า
ครับ
ครึ่งหนึ่งก็ห้าหมื่นแล้ว
อืม
ถูกไหมเราไหวหรือเปล่าเราเอาตัวรอดได้หรือเปล่า
ใช่ ใช่ อืม
นะแต่วันนี้มันเป็นวันพิเศษจริงๆวันโลกแตก
ครับ อืม
ไปทั้งห้า
โอ้โฮ เจ็บปวดมากครับพี่
นะ อ่าเพราะฉะนั้นฝากทุกคนไว้นะครับเวลาลงทุนอย่าไปคิดว่าเราจะมีแต่ได้
ครับ
นะเผื่อวันแบบนี้ไว้
อืม
นะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ตกลงไปในหลุมแรงๆอย่างนี้ทีหนึ่งปุ๊บมันออกไม่ได้นะ
ครับผม โอ้โฮ ยากมากเลยพี่
นะเพราะฉะนั้นภาวนาเรื่องเดียวเลยตอนนี้ขอให้คอนโดคุณที่คุณซื้อเป็นราคานี้จริงๆ
ใช่ อา มูลค่าเป็นอย่างที่ซื้อมาจริง ๆ
นะ
ครับ
ไม่งั้นถ้าคอนโดคุณสองล้านแปดคุณไปซื้อแล้วก็ได้เงินส่วนต่างมาเป็นสามล้านห้า
อืม
คุณขายไม่ได้ด้วย
อืมใช่พี่
ทีเนี้ย ปัญหามันล้อมทั้งหมดเลย
ครับ
เหลือทางสุดท้ายแล้วโอม
ครับผม
ตามหาเขาให้เจอ <laughs> เอเจนต์
เออ
ที่ที่มึงบอกว่าดีอ่ะ
ครับ
กูคืน
<chuckles> เบอร์อาจจะยังอยู่ แต่เขาอาจจะเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้
เออ นะอาจจะไปแล้วก็ได้นะครับก็นะ
เออ ครับๆอืม
ก็เป็นทั้งคำตอบ
ครับ
แล้วก็เป็นทั้งอุทาหรณ์ให้
ครับ
นะครับผมอ่านะฮะ
ได้ครับอา ครับ
ครับผมพี่โอมครับเกิดใครมีคำถามอย่างนี้มีเรื่องหรือมีเรื่องราวดีๆอยากจะเล่านะครับ
<clears throat> ครับ ครับ
ต้องติดต่อเรายังไงครับผม
โอ้โฮ ก็ส่งมาได้หลากหลายช่องทางครับ หลัก ๆ ก็เป็นที่ The Standard นะครับ
ครับผม
มีโปรดิวเซอร์เราคอยอยากจะอ่านอยู่แล้วครับ
ครับผมมา
อา อ่า ช่องทางที่ สอง ก็คือที่นี่เลยครับ ที่ Money Coach ครับอา
ครับผม อือหือ
นี่ก็รออ่านอยู่แล้วครับ <chuckles> จี๊ด
ครับผมเรื่องมีแต่จี๊ดๆทั้งนั้น
ๆ จี๊ด ๆ ครับ
จี๊ดนี่ขึ้นสมองเลย
<chuckles> ครับ
ขึ้นสมองเลยนะครับแล้วก็
ใช่ครับ ส่งมาได้
ครับผมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราในทุกช่องทาง
ครับ
นะครับ
อืม
เรานะฮะกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว
นะครับทุกช่องทางเพจ Standard เว็บไซต์ Standard นะฮะช่องทางแอปพลิเคชันต่างๆนะครับโอ้
ครับ ครับ
YouTube Spotify Podbean Apple Podcast
ครับ
มาทุกอันเลย
มาหมด
กำลังติดต่อกระทรวงต่างๆ
<laughs> เทปที่แล้วก็ติดต่อนะพี่ เทปนี้ติดต่ออีกแล้วเหรอ
เขายังเขายังไม่รับสายเลย
อ๋อ
เขาถามว่ามาทางไหนเรา
เออ <laughs>
แต่อยากเข้า
เออ ครับ
อยากเข้านะฮะอยากให้คนไทยรู้เรื่องเงินกันเยอะๆนะครับแล้วก็แชร์กันไปเยอะๆนะครับแล้วก็บอกว่าแบ่งเวลามาคุยเรื่องการเงินกันบ้าง
เออ ครับผม ครับ ครับ
นะครับเพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวแล้วก็มีผลกระทบกับชีวิตเราอย่างแท้จริง
ครับผม
นะฮะ
อา
วันนี้ก็ขอได้รับความขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ผมกับโอมลาไปก่อนสวัสดีครับ
อืม ครับ สวัสดีครับ
ติดตามทุกรายการของ The Standard Podcast ทาง Spotify, YouTube และทุกที่ที่คุณฟัง podcast ได้แล้ววันนี้ The Standard Podcast. Eye opening for your ears.